สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวสกลสิมาอัปเดตบักแคนตาลูปที่ปลูกไว้ค่ะ ว่าหน่วยมันใหญ่ขนาดไหนแล้วค่ะ ตอนแรกที่ถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนนั้นมันยังหน่วยน้อยๆอยู่เนาะ ดอกก็ยังบ่ทันหลุดอยู่ ตอนนี้หน่วยใหญ่ขึ้นมาแหน่แล้วค่ะ มีความหวังนิดหน่อย แล้วก็มีหน่วยน้อยๆเพิ่มขึ้นมาอีกหลายหน่วยอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะ แท้แท้แท้ใหญ่ยังค่ะ ตอนถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนนั้นหน่วยน้อยๆดอกก็ยังติดก้นอยู่ ตอนนี้ใหญ่ขึ้นมาแหน่แล้วค่ะ นี่ค่ะ หน่วยนี้ใหญ่กว่าหมู่ค่ะ ที่เหลือก็หน่วยน้อยๆบ่รู้ว่าสิรอดพ้นจากกระรอกบ่ค่ะ แล้วก็มีอีกหน่วยหนึ่งค่ะ อยู่ไหนน้อ อ๋อค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อยู่ไสอีก แล้วก็ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นชัดบ่ นี่ค่ะ นี่ หน่วยที่สอง แล้วก็หน่วยที่สามอยู่ไสน้อ บัดมาถ่ายคือบ่เห็นเนาะ อ๋อ นี่ค่ะ หน่วยที่สาม เห็นกันบ่คะ หน่วยที่สาม แล้วก็มีหน่วยน้อยๆนี่ค่ะ กำลังติดดอกออกมา โอ้ มื้อนี้ต้องผสมพันธุ์เกสรให้ค่ะ สาวสกลผสมพันธุ์ค่ะ มันบานแล้วก็เอาดอก เอ่อ เอาเกสรตัวผู้มาผสมมาจิ้มจิ้มใส่ เบิ่งเพิ่นอยู่ใน YouTube น่ะค่ะ เลยมาทดลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ อยู่ไสอีกน้อ มีอีกอยู่เดะ ทางนี้ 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 อ๋อ นี่ค่ะ นี่ ท่านนี้ใหญ่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ใหญ่ละ แล้วก็ทางใดอีกเนาะ อ๋อ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ อยู่ไสล่ะ เครือนี่รู้สึกว่าสิติดหลายหลาย สิได้เด็ดทิ้งอยู่ รอเบิ่งกันว่าดอกใดมันสมบูรณ์ที่สุดก็สิเก็บไว้ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นหน่วยมันค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ นี่ก็แม่น เครือนี้มีหนึ่งหน่วย มีสองหน่วย มีสามหน่วย มื้อนั้นเบิ่งสี่หน่วย รู้สึกว่ามันสิหล่นไปแล้ว รู้สึกว่านี่มีสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้ากับหน่วยใหญ่เนาะ เก้ากับหน่วยใหญ่ เอาเชือกผูกไว้ค่ะ อย่ามันขาด นี่ค่ะ เชือกผูกมันดึงไว้ ใหญ่แล้ว มีความหวังแล้ว นี่ค่ะ เครือนี่มีสองหน่วย นี่ค่ะ นี่หน่วยหนึ่ง แล้วก็นี่หน่วยหนึ่ง มัน มันขอมันต่อกันเลยนี่ค่ะ เดี๋ยวสิเบิ่งกันว่าดอกใดหน่วยใดสมบูรณ์ที่สุด ก็สิดึง หนึ่งหน่วยที่บ่สมบูรณ์มันทิ้ง มัน มันใกล้กันโพด ย้านอาหารมันบ่เพียงพอ ต้นน้อยน้อยหนึ่ง เก็บเม็ดมันไว้หลายหลายค่ะ มันหวาน พันธุ์มันหวานคัก นี่ดอก อืม งามบ่ค่ะ งามบ่ โอ้ย ผึ้งก็หลาย อันนี้ผสมพันธุ์เองค่ะ เบิ่งใน YouTube เพิ่น อ่า ดอกมันกำลังบาน ตอนเช้าเนาะ ประมาณแปดโมงเช้า เราก็เอา อั่น เกสรตัวผู้มาแกะ แล้วก็เราก็เอาจิ้มจิ้มจิ้มใส่ดอกตัวเมียที่มันกำลังติดดอก มันกำลังสิบานบานน่ะค่ะ มันก็ติดเลย ดีดี บ่เคยเฮ็ดก็หัดเฮ็ด นี่ค่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้กำลังนี่ ผสมพันธุ์ได้เลยประมาณนี้ เนี่ย หน่วยนี่เห็นบ่คะ เนี่ย ดอกมันกำลังบานเนี่ย เนี่ย เราแกะ แกะเอาตัวผู้แล้วก็ แกะอันกลีบเหลืองๆมันออก แล้วก็เอาเกสรมันเนี่ยเอาจิ้ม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 ใส่ ติดค่ะ เฮ็ดมาติดทุกดอกเลยค่ะ ยังบ่มีหล่นจักดอกเลย ประสบการณ์ใหม่เฮ็ดครั้งแรก หาเบิ่งอยู่ในอั่น YouTube ของเพื่อนเพื่อน เราก็เออ ลองเฮ็ดเบิ่งก่อนนะซั้นดอก ก็ที่เบิ่งนี่คือ คือติดดอกเบิดซุดอกเลยที่เฮ็ดมา ติดเบิดทุกหน่วยเลยอะ ปลูกใส่กระถาง ตรงนี้ก็สิแดดบ่หลายเท่าใดค่ะ เพราะมีต้นไม้ใหญ่ ผู้ใดสนใจก็ลองปลูกเบิ่งเด้อค่ะเด้อใส่กระถาง ตอนแรกว่าสิเอาลงดินทางพู้นล่ะค่ะ บักห่านี้ อั่น กระรอกมันหลาย ก็เลยเอาใส่นี่ไว้ แล้วก็เอา อั่น ตาข่าย เอาตาข่ายไอ้อ้อมไว้ สนะ ดอกกำลังน้อยน้อยมากระรอกกินเบิด ต้นกำลังเป็นเบี้ยมา มันกินต้นกินต้น เบิ่งอันนี้ติล่ะ อันนี้ก็หน่วย อันนี้ก็หน่วย น้อยน้อยนี่ก็หน่วย <laughs> ต้องเด็ดตรงนี้ทิ้ง น้ำเลี้ยงบ่พอ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังจักเทื่อได้ปลูกค่ะ จำได้ว่าใส่ไอ้ขี้ไก่น่ะค่ะ อัดเม็ดน่ะ เอา เอาโรยโรยโรยก้นหลุม แล้วก็ปลูก ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ รอลุ้นรอบต่อไปคือมันสุกค่ะ ว่าได้กินแล้วมันสิหวานบ่ เราสิได้กินหรือกระรอกสิกินก่อนเราบ่รู้คือกันตอนนี้ <laughs> แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ